เป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
ปกติสกายทำความสะอาดบ้านบ่อยไหม
ครับก็บ่อยครับเพราะว่าตอนหลังเราก็ย้ายมาอยู่คอนโดแล้วเนาะก็ เหมือนแบบ พยายามจะหาอะไรที่มันช่วยเหลือเราในการทำความสะอาดให้มันง่ายขึ้นครับซึ่ง Dyson ก็แบบตอบโจทย์เรามากครับตัว V12S ก็คือแบบสามารถทำได้ทุกอย่างเลย
โดยปกติถ้าเราไม่มีเครื่องช่วยแบบเนี้ยเราทำยังไงอะโดยปกติ
ถ้าเมื่อก่อนเริ่มแรกเลยใช่ไหม
เออ เออ
ผมเป็นแบบว่าไร้นวัตกรรมมากถ้าเมื่อก่อนก่อนที่จะได้มารู้จัก Dyson ก็คือแบบว่ากวาด <laughs> ไม้กวาดอ่ะ
เอาเราไว้กว่า
ใช่แล้วก็แบบมันใช้เวลาแล้วแบบบางครั้งฝุ่นที่มันอยู่ใต้ลึกๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถกวาดไปได้
เออ
ใช่พอมาได้มารู้จัก Dyson ก็คือทุกอย่างไม่ว่าจะอยู่ไกลอยู่ลึกแค่ไหนก็คือสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจด
อืมแม่ต้องภูมิใจมาก
ครับ ต้องภูมิใจมากเพราะว่าที่บ้านเป็นภูมิแพ้ทุกคน
อืม
แล้วพอมามี Dyson นี่คือแบบอาการภูมิแพ้ลดลงไปเยอะมากครับ
เราก็บอกแม่ไปเลยว่าต่อไปนี้คือเราสามารถทำความสะอาดบ้านให้ได้ตลอด
ใช่ครับเอะ
แม่สามารถใช้ได้
อ๋อ เอาคอนโดเราเองก่อน บ้านอาจ จะแบบว่าต้อง
แต่เมื่อกี้ใช่แล้วนะ
ใช้แล้วใช้แล้วใช้แล้วใช่
ไม่ใช่หมายถึงว่าใช่แล้วไง
ใช่แล้วอ๋อเมื่อกี้ทำแล้วใช่ไหม
เออเมื่อกี้เออเมื่อกี้รับปากไปแล้วว่าเราจะ
ช่วงนี้ทำงานเยอะนิดนึงอาจจะบางวัน
เดี๋ยวให้แม่
อาจจะทำได้
record ไว้
ครับ
เออให้แม่ record เมื่อกี้ไหมเออ
ได้เดี๋ยวให้ซื้อไว้ ชั้นละอัน
โอ้โห ใครทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะ อ่ะก็คือโดยปกตินี่คอนโดตัวเองก็ทำเองปะ
ครับก็ทำครับ เพราะว่าฝุ่นในคอนโดก็เยอะอะพอแบบ คอนโดมันอยู่ชั้นสูงนิดนึงมันก็จะมีฝุ่นเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้อะอยู่ดีๆมันก็เข้ามา
เออ
เราก็ต้องทำอย่างน้อยก็อาทิตย์ละ4-5 ครั้งเนี่ยครับ
ซึ่งเราทำเอง
ครับ
อืมก็มีเวลาทำเหรอ
ก็ ต้องมีแหละครับ
เออ
ชีวิตเราก็ต้องมีความสะอาดนิดนึง ต่อให้หน้าตาเราจะดูสกปรก <laughs> ไม่ใช่
ก็คือทำเองแล้วก็คือทำอาทิตย์อ้าวแต่ช่วงอย่างช่วงที่ผ่านมาสกายออกงานทุกวันเลยนะแทบจะแบบออกงานบินออกงานบินอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ ครับ ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ ก็พยายามหาเวลาแหละ
อืม
เพราะแบบไม่ชอบเห็นแบบว่าให้ห้องสกปรกอ่ะเวลาเดินเท้าเปล่าแล้วแบบเจอฝุ่นแล้วมันจะแบบมีความหงุดหงิด
อ่ะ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 ก็คือ
ครับ
สบายตอนนี้ก็คือเพราะว่าทำง่ายใช้เวลาไม่นาน
ใช่ครับเพราะมันแค่เปลี่ยนหัวแล้วก็แบบสามารถทำความสะอาดได้ทุกรูปแบบแล้ว
อืม อ่าฝากบอก แฟนๆหน่อยเพราะว่าบางคนเขาอาจจะแบบว่าเออไม่เชี่ยวชาญด้านการทำความสะอาดอืม
อ๋อ ครับก็ Dyson นะครับตัวนี้ครับ V12S สามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นการ ดูดฝุ่นหรือว่าถูพื้นนะครับก็สามารถทำได้เรียกว่าครบจบในเครื่องเดียวครับกับเทคโนโลยีของ Dyson Floor Care ครับ
อืมช่วงนี้คุณออกงานบ่อยมาก ถี่มากร้อนเงินขนาดไหนอะคะนี่คุณมีหนี้สินอะไรอะคะ
เผื่อพักยาว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
บอกใครบอกใครอ่ะอ่ะเผื่อ
<laughs> ก็ทำงานแหละเพราะว่าเราก็ได้ไป recharge พลังมาแล้วตอนไปอเมริกา ตอนนั้นก็หยุดไปเกือบครึ่งเดือนได้ครับกลับมาก็ต้องใช้กรรมนิดนึง
อืม
ครับ
ซึ่งโดยปกติเราจะต้องเป็นแบบนี้ไหมคะคือพอทำงานหนักๆเราจะต้องหาเวลาพัก
ก็ใช่ครับปกติเราก็พยายามจะแบบ work life balance นิดนึง
อ่า
เพราะแบบทำงานอย่างเดียวมันก็อาจจะแบบอุดอู้ไปอย่างเงี้ยครับ ใช่
แต่มันต้องเคลียร์ลำบากเหมือนกันนะเพราะช่วงนี้คืองานคุณเยอะไง ถ้าจะหายไปแบบนั้นอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ ครับ ก็จะ plan ล่วงหน้าแหละ
อืม
ก็จะบอกแบบพี่ผู้จัดการว่าถ้าปีหน้าแล้วก็ ขอล็อกไว้ช่วงนี้สมมติสงกรานต์ก็13ถึง23อะไรเงี้ยก็ขอล็อกไม่รับงานแล้วก็ให้พี่เขาไปเคลียร์กับ ลูกค้าต่างๆครับ
แปลว่าคือจริงๆถ้าในหนึ่งปีสกายจะต้องมีช่วงเวลาที่แบบหายไปเที่ยวพักผ่อน ชาร์จพลัง
ใช่ครับ ครับ ก็แบบอยากเหมือนแบบ feel แบบ social detox แหละผมว่า
อืม
พอแบบทำไปเรื่อยๆมันก็ต้องแบบมีเวลาเคลียร์หัวสมองเราเคลียร์ร่างกายแบบปล่อยให้ มี period หนึ่งที่มันแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ
แต่โดยปกติโซเชียลของคุณก็ดีท็อกเลย
<laughs> เหรอ บ้าช่วงนี้ active จะตาย
หรอ
ใช่ไหมใช่ไหมไม่มีใครตอบเลย
<laughs> ไม่มีใครเพราะว่าในโซเชียลสกายไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเออแบบที่มันแบบดู dark ดูแบบเออ
โหผมลงเยอะแล้วนะ
หมายถึงว่าไม่มีอะไรที่มันแบบดูไม่ดีอ่ะเออ toxic เขาดูเออดู
อ๋อ
ไปทางนั้นเลยอ่ะขายตลกอย่างเดียวเลยอ่ะไม่ขายหล่อละ
อาจจะเป็นแค่แบบของส่วนตัวเราแบบเล่นโซเชียลเยอะๆเรารู้สึกแบบ
อืม
สมาธิสั้นบางครั้ง <laughs> หมายถึงแบบ เราจะแบบ โฟกัสหายไปอย่างเงี้ยเวลาเล่นโซเชียลบ่อยๆ
หรอ
ครับก็เลยแบบบางครั้งก็รู้สึก social detox มันก็ดีรู้สึกแบบมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น
แปลว่าถ้าช่วงที่สกายไปเที่ยวก็คือจะพักเบรกเรื่องของการแบบใช้
ถ้าทำได้คือพยายามจะใช้ให้น้อยแหละเพราะสุดท้ายยังไงเราก็ต้องดู GPS อะไรอย่างงี้เนาะ หรือไม่ก็ต้องตอบงานนะไม่งั้นเดี๋ยวผู้จัดการจะกินหัว ครับ
มีไหมมีไหมมีไหม
มี
มีช่วงเวลาที่แบบอ๋อเพราะพี่ซันนี่เคยบอกว่าเธอคือเคยถามแล้วก็คือหายไปเลย
ใช่ก็แล้วแต่ช่วงแหละส่วนใหญ่ก็จะแบบ แล้วแต่แบบบางอันก็แบบมันจะเลื่อนลงไปข้างล่างไง พอแบบ ทิ้งไว้วันหนึ่งมันก็จะแบบ message ใหม่มันก็จะ run เข้ามาใช่ไหมก็อาจจะไม่เห็น
เคยไม่ตอบแบบไม่ตอบใครสักคนนานแค่ไหน
น่าจะเป็นปีนะครับ
ถ้า
ก็พอมัน run ลงไปแล้วเราไม่เห็นไงแล้วแบบเขาก็ไม่ได้ทักซ้ำมาเราก็ไม่รู้ว่าเขา message มา
แล้วคุณโทร
แต่ถ้าเป็นแบบเรื่องงานหรือเรื่องอะไรที่สำคัญก็จะบอกอยู่แล้วแหละว่าให้โทรมาครับ
อืม
เขาชอบคุยมากกว่าชอบพิมพ์
ชอบคุยเหรอเคยชอบคุยเหรอ
ใช่
ถามเมื่อกี้พูดถึงพี่ซันนี่ล่าสุดก็ไปเปิดศึกกับเขาอีกแล้วเขาอุตส่าห์กลับมาคุณไปเปิดศึกกับเขาทำไม
ครับ เปิดศึกตรงไหน
อืม
ผมแค่พิมพ์บอกว่ากลับมารับงานแล้วดีใจที่แบบว่าเขาไม่ยังไม่ได้เกษียณไง
เอาประโยคนั้นเอาประโยคใน
มีต่อด้วยมีต่อคุณเรียกเขาว่าอะไร
เอาผมบอกว่าอะไร ว่าอะไรครับ จำไม่ได้
ก็เลยได้รับคำชื่นชมมาเขาก็ตอบกลับทันที
ดีใจไงผมก็ดีใจที่ ได้เห็นพี่เขาบนหน้าจออีกครั้งหนึ่งไงเพราะว่าเขาก็แบบไม่ได้รับงานนานก็แบบดีใจที่ อ่าที่บอกไปล่าสุดยังไม่ได้เกษียณยังมีงานอยู่นี่กลับมาแบบแฟนๆก็ ตอบรับการกลับมาของเขาอย่างดี comeback แบบล้นหลามเลยดากันยาดากันดา
เออ
ไข่ย้อยครับ
เออ ไข่ย้อยเขากลับมาคราวนี้คือเขาปังนะคุณเห็นเปล่าในโซเชียลเขาแบบเออ
ใช่ครับ ภูมิฐานเลยมีหนวดเลย มีหนวดผมสั้นลงเท่เลยครับ
โดนแบบนี้บ่อยไหม โดนพี่ซันนี่ช็อตแบบนี้บ่อยไหม
ก็ประจำอ่ะอันนี้คือชีวิตจริงที่แบบเจอแบบ ไม่ใช่แค่ในโซเชียลชีวิตจริงก็ เป็นประมาณนี้
คือพี่ซันนี่ก็คือ มีคำเยินยอให้คุณตลอดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็แบบศัพท์ใหม่อะบัญญัติศัพท์ใหม่มาเรื่อยๆครับเป็นราชบัณฑิตยสถาน
ทำไมถึงชอบไปแซวเขาอะ
ไม่ได้ชอบไปแซว
คุณเห็นไหมคอมเมนต์เขามีแต่ดีๆอ่ะ
คอมเมนต์ใครครับ
คอมเมนต์ที่เขาลงแล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์มันมีแต่แบบเออ
อ๋อ ผมก็ดีผมแบบแสดงความยินดีที่เขากลับมายังไม่เกษียณ
คุณเรียกเขาว่าอะไรเรียกว่าลุงเกษียณ
เรียกว่าอะไร อะไรนะครับ
เรียกว่าคุณลุงเกษียณ
ผมว่าดีใจที่เขายังไม่กลับมาเอ้ยที่เขายังกลับมา สยบข่าวเกษียณ
เออเออ
อืม ครับ
แล้วได้โทรไปไหมคะกิงกลางไปหาไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ message คุยกันมากกว่าครับ แต่ถ้าเดี๋ยว
แล้วเขาตอบไหม
เขาตอบเขาเป็นคนเล่นเล่นโซเชียล จริงๆเขาเป็นคนเล่นโซเชียลบ่อย
อืมแต่กลายเป็นว่าแล้วคุณตอบเขาไหมคะเวลาเขาตอบ
ตอบครับตอบครับ
คือตอนสมัยตอนนี้ก็คือเริ่มตอบเขาแล้วก่อนที่เขาเคยด่าว่า
จริงๆตอบ ครับ
คุณไม่ตอบ
ตอบตลอดตอบตลอดแต่มันก็จะมีบางครั้งที่แบบ เราไม่ได้ตอบครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ แก้แค้นเราโดยการไม่อ่าน แล้วเราก็จะแก้แค้นเขากลับไปเรื่อย
ทำไมต้องเป็นคู่ขนาดนั้นนะ
ๆดูติงตองไหม
ไม่ทำไม เป็นคนสองคนทำไมพี่จะต้องแบบคุณอายุเท่าไหร่กัน
ผมอายุเท่านี้ถูกแล้ว
หมายถึงอายุเท่านี้แล้วไม่ตีกับพี่ซันนี่
<laughs> อ๋อ
ที่อายุเท่านี้เลยนะ
มันไม่ได้ตีมันก็สนุกกันนั่นแหละครับก็ พี่เขาก็แบบ โอ้ก็ตามสไตล์พี่ซันนี่แหละ
ไปตอบ WhatsApp เรากับพี่เขา
ใช่ ใช่ใช่อยู่บ้านเดี๋ยวเขาแบบเออเดี๋ยวยมไปหน่อย
เอออ่ะมีอะไรบอกเขาไหมคะเขาอุตส่าห์กลับมา
ครับ
เอออยากให้เขากลับมาเรื่อย
กลับมาครับ
ๆกลับมานะ
คิดถึงเสมอครับแฟนๆรอคุณซันนี่ซีสุวรรณเมธานนท์เสมอครับ
<laughs> อยากเห็นไข่ย้อยอีกครั้ง
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.